พอเตรียมตัวจะอัดคลิปที่ไรนะครับ Extreme Mode แม่งมาตลอดเลยเป็นไรวะเนี่ย เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม เมื่อกี้แข่ง Extreme จบไปแล้วนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีชาว Raycity เหมือนเดิมนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ Rebirth ด้วยเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาวิ่ง NPC 2 คนด้วยกันนะครับ เป็น NPC ที่อยู่หน้า town นะครับ ก็ นี่เลย อีกคนนึงนะครับจะอยู่หน้า town warp ล่างของนัมซานนะครับ แล้วก็อีกคนนึงจะอยู่หน้า town warp ล่างของโทกกระดงนั่นเองนะครับ ซึ่ง เป็น NPC ที่วิ่งเพลินๆเนาะ แล้วก็เก็บเงินได้ด้วยนะครับ คือมันจะ drop เซตแต่ง แล้วก็เครื่อง แล้วก็อัญมณีนะครับ แต่ว่า อัญมณีตอนนี้คือแบบมันถูกมากนะ ผมเลยปัดทิ้งไปนะ ก็คือเน้น drop เซตแต่งเอาไปโยนร้านค้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวิ่งนะครับ แล้วก็จะมาเก็บสถิตินิดนึงนะครับว่า NPC ทั้ง2คนนี้นะครับ กะวิ่งประมาณสัก คนละครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า NPC คนไหนนะครับ มันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ในเวลาครึ่งชั่วโมง โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจาก NPC ที่อยู่หน้าเมือง ด้านล่างนี้ก่อนนะครับ โทกระดงเนาะ โอเค ไปกันเลยครับ โอเค มาแล้วครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆออกมาจากเมืองโทกระดงด้านล่างนะครับ วาร์ปล่างนะครับ จะเจอปู่หมีนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ และไกลๆนู่นก็คือนักแข่งที่กำลังรุ่งโรจน์นะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดทำไม นี่ครับ NPC ที่เราจะมาวิ่งตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ Mr. M นั่นเอง ซึ่งเป็น NPC ที่จะว่าไงดีล่ะ มันจุดรับส่งมันใกล้นะครับ เนี่ยฮะ แค่วิ่งลงแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็มีโอกาส drop เซตแต่งนะครับ เราสามารถเอาเซตแต่งเนี่ยเราไปโยนร้านค้าได้เนาะ ซึ่ง มันสามารถวิ่งได้ตั้งแต่เลเวลแรกๆด้วยนะครับ เพราะว่าเมืองโทกระดงตรงเนี้ยมันเอื้อ มันมาได้ตั้งแต่เวลแรกๆ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเวล10ก็มาได้แล้วนะครับ ก็สามารถมาวิ่งเก็บเงินได้แล้วเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ เนี่ยบางรอบมันก็ไม่ drop นะครับ แล้วก็บางรอบมันก็ drop เนาะ โอเค รอบแรกผมก็วิ่งให้ดูเป็นเส้นทางแล้วกันนะว่ามันวิ่งแค่จากเมืองโทกระดงลงมาล่างแล้วก็เลี้ยวซ้ายแค่นี้มาสี่แยก สี่แยกอะไรเนี่ย สี่แยก โทกกยอกยอกยอก <laughs> อ่านอะไรอะไรยังไงอยู่แบบลิ้นพัน โอเคก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่าจะวิ่งทั้งหมด เป็นรอบดีหรือว่าเป็นครึ่งชั่วโมงดีอันนี้เดี๋ยวดูอีกที โอเคเพื่อนๆ เอาไอ้รถเมล์นี่แม่งหาเรื่อง โอเค ผมได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ก็คือผมจะวิ่งประมาณ 30 รอบนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่ามันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกกะจะวิ่ง NPC ละครึ่งชั่วโมง แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยแฟร์กับ NPC ด้านบนเท่าไหร่ <laughs> เนาะเพราะว่า NPC มันแต่ละตัวเนี่ยมันวิ่งใช้เวลาวิ่งคาดเคลื่อนกันนิดเดียวนะครับ ถ้าเน้นเป็นเวลาเนี่ยผมจะ คำนวณยากนิดนึงนะครับ โอเคเรามาวิ่งกันเลยดีกว่านะครับ รอบแรกนะครับ ไป รอบที่5แล้วนะครับ ซึ่ง ผมเกือบลืม <laughs> เกือบลืมนับ รอบที่6ไม่ drop รอบที่7ก็ไม่ drop 8 9ก็ไม่ drop <laughs> 9รอบนะครับ drop มา3ชิ้นแล้วก็เท่ากับ3ชิ้น 60,000 นะครับเนาะ9รอบเองแป๊บเดียวเองอะรอบละประมาณ20วินะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆนะครับ สังเกตเวลาด้านบนเนี่ยเดี๋ยวลองวิ่งให้ดูอีกรอบนึงเลยเนาะ ว่ามันใช้เวลากี่วินะครับ ไม่รวมตรงวาร์ปเนาะ นี่ครับก็คือ NPC คนนี้มันมีเวลาจำกัดที่1นาทีนะครับ ถ้าเราวิ่งอยู่ที่ประมาณ208 200เกือบ300เนี่ยก็จะหลุดโค้ง <laughs> ไอเวนเอ้ย โอเคนะครับ มันก็จะประมาณ 20-30 วินะครับ ถ้าเมื่อกี้ผมหลุดโค้งไปเนาะ <laughs> โอเค รอบที่10แล้วนะครับ โบ๊ะรอบที่11นะครับ drop มาอีก1ชิ้นเนาะ 19,000 19,000 เอาว่ะเรื่อยๆ โอ้ รอบที่17นะครับ drop 2ชิ้นเลย แต่ชิ้นหนึ่งแค่1,000 เดียว <laughs> โถ่เอ้ย โอเคนะครับ 27 รอบแล้วนะเพื่อนๆ อีก 3 รอบนี่ผมจะไม่ตัดแล้วกันนะ วิ่งให้ดูกันสดๆไปเลยนะครับ 3 รอบ ปื๊ด ลายวิ่งก็จะประมาณนี้นะครับ มันแล้วแต่คนนะเนาะ ปื๊ด โอเค ไข่มุก 28 อีก 2 รอบครับ โอ้ย <laughs> ชนไปหนึ่ง อีก 2 รอบเท่านั้น ตอนนี้เราได้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าไปโยนร้านนี่น่าจะได้ประมาณ 300,000 ได้แล้วเนาะ โดยประมาณนะ 10 ชิ้นก็ประมาณ 2-3 แสนน่ะ ประมาณเนี้ย บางชิ้นก็ 19,000 นะครับ บางชิ้นก็ 20,000 นะครับ 21,000 ขายอะไรออกวะนะ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ 29 ไข่มุกอีกแล้ว ส่วนใหญ่จะได้ไข่มุกเยอะเนาะ ไปฮะ รอบสุดท้ายแล้ว ก่อนที่เราจะไปวิ่ง หน้าทาวนำซานกันครับ อีก 30 รอบ แล้วก็มาดูกันนะว่ามันจะได้เท่าไหร่ ไอ้ตรงหน้าทาวนำซานน่ะ มันมีโอกาสที่จะ drop เครื่องด้วยนะครับ drop เป็นเครื่อง 2.0 แล้วก็ 2.1 นะครับ ตรงนั้นมันวิ่งนานกว่าตรงเนี้ย ประมาณ 10-20 วินะครับ แต่ว่า มันมีโอกาส drop เครื่องแล้วก็ drop เซตแต่งด้วยเนาะ มันก็จะเหมือนมันมีโอกาส drop เครื่องเข้ามา มันก็จะเป็น โอกาสที่ทำเงินได้มากกว่าตรงนี้นะครับ แต่มันเสียเวลามากกว่า โอเค รอบสุดท้ายครับ drop 1,200 <laughs> รอบสุดท้าย drop 1,200 ของเต็ม เก็บยางแล้วกัน ยางน่าจะมีประโยชน์กว่า โอเค ไปครับ ขอของตีกลับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรา drop ทั้งหมดนะครับ 10 ชิ้น 10 ชิ้นถ้วนเลยว่ะ 30 รอบ drop 10 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปขายกันนะครับ ไปเลยครับ โยนร้านเลยครับ ไม่ต้องไปนั่งตั้งขาย ตอนนี้นะผมมีอยู่ทั้งหมด 4M 30,000 นะครับ ก็ถ้าตัด 30,000 ไปก็ 4M ถ้วนเดี๋ยวเรามาขายกันเลย ซึ่ง เนี่ยครับชิ้นหนึ่งก็ 19,000 20,000 ประมาณเนี้ย จะมีไอชิ้น 1,200 ในดอกประมาณ 1 ชิ้นนะครับ 2 ชิ้น รอบสุดท้ายอีกชิ้นหนึ่งแต่ไม่ได้เก็บ โอเค โยนร้านไปเลยครับ ปุ้ง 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 <laughs> เสียงโยนดังปุ้งปุ้งได้ไงวะ โอเค นะ ตามที่คำนวณนะครับ ประมาณ180,000นะ ถ้าไม่รวมเงิน 30,000 ที่มันเป็นเศษ 4 ล้านเมื่อกี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ NPC คนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู NPC หน้าเทานำซานกันนะครับผม โอเค ปิดก่อน 30 รอบ ED นะครับ Ending ก่อนจะไปวิ่งกันต่อนะครับ อีก 30 รอบ ขอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ อาจู ปึ๊บ โอเค ไปลุยกันเลยครับ โอเค รอบแรกเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูก่อนนะครับว่า ลายวิ่งมันยังไง แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นในแมปนี่ก็คงรู้แล้วเนาะ <laughs> เห็นกี่ทีก็อดยิ้มไม่ได้ แม่ง NPC แม่งไปนั่งตรงหน้าต่าง ไอเวน เห็นครั้งแรกที่ผมหลุดขำอย่างกากเลยครับ ดูดิ ดูมันนั่ง <laughs> ไอ้ห่า บั๊กนี่แม่งก็ทำให้ขำได้เหมือนกันนะครับ โอเค โอ้ ตอนวิ่งเข้าอุโมงค์ขวานะครับผม เพราะว่าจุดจบจุด ending ของ ส่งไอ้หนุ่มพึมพำคนนี้ก็คืออยู่ปลายทางอุโมงค์ขวานั่นเองนะครับ ดูปึ้ม พาแม่งชนรถเลย โอเค เส้นทางวิ่งก็จะไกลกว่านะครับ แต่มันก็มีโอกาส drop เครื่องนะครับ โอเค รอบแรก drop มาแล้วนะครับ ฝากระโปรง ของบับเบิ้ลนะครับ บับเบิ้ลบี รถท่อไม่ต้องเก็บ ประมาณนี้นะครับ ลายวิ่งเราได้มา1ชิ้นละ 18,000 นะครับ โอเค เราไปต่อกันเลยอีก30 29 รอบ พูดผิด ไปครับ รอบที่2 drop ไหมครับเนี่ย เป็นไง ได้เครื่องมาเลยนะครับ รอบ2 โอกาส drop มันค่อนข้างที่จะสูงแล้วตรงนี้ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะไม่ drop ด้วยนะครับ drop ยางฟ้ามานี้น่าจะขายได้ โอเค เก็บไว้ก่อน ขอทิ้งหนู <laughs> ทิ้งกบไปดิเนี่ย <laughs> ลกช่องที่เป่งเลย โอเคนะครับ ไปต่อกันเลยครับ โอเค drop หลังคาบ้างแล้วนะครับ 4 ชิ้นแล้ว 7 รอบเอง โอเค ไปลุยกันต่อครับ โอ้โห รอบนี้แม่ง drop อย่างคลั่ง อะไรกันครับเนี่ย โอเค เอาไป 1 2 3 4 รอบนี้ drop ของประมาณ 80,000 นะ รอบเดียวอะ ท่อนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้ อยากหา op ดีๆก็เก็บไว้ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มัน drop op เน่า ผมก็ทิ้งไปเลยเนาะ โอเคนะครับ drop อย่างคลั่ง รอบที่ 8 ไปลุยกันต่อครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เรามาดูกันนะว่ารอบสุดท้ายนะครับ จะ drop เพิ่มหรือเปล่า เหลือช่องว่างแค่ช่องเดียวนะครับ วิ่งมาทั้งหมด 30 รอบนะครับ มันก็ drop บ้างไม่ drop บ้างนะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ drop นะครับ <laughs> อย่างว่าแล้วนะ มันมีโอกาส drop แล้วก็ไม่ drop นะครับ คือถ้าเพื่อนๆมาวิ่งตามเนี่ยก็ คือผมก็การันตีไม่ได้นะว่ามันได้เงินตามที่ผมได้ไหม บางคนอาจจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่านี่ก็ มาแล้วแต่อัตรา drop อะเนาะ แต่ว่าผมว่ามันก็เป็นจุดที่สามารถวิ่งเก็บเงินสบายๆได้เลยนะครับ คือนั่งดู YouTube เปิดอีกจอนึงไป วิ่งไปเพลินๆได้เงินด้วยนะครับ <laughs> แล้วรอบหนึ่งมันก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินะ จุดๆนี้ที่ผมวิ่งมันใช้เวลาประมาณ 40 วินะครับ ส่วนทกดงเนี่ยมันประมาณ 20-30 วิเองเนาะ โอเค ปึ้ง โอเค รอบสุดท้ายไม่ drop นะครับ drop เป็นพวกอัญมณีผมก็ทิ้งหมดเลย โอเค 30 ED นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปขายกันครับ มาดูกันครับว่า หน้าเมืองนัมซานเนี่ย 30 รอบได้เท่าไหร่นะครับ หน้าโทกดงเราได้ประมาณ 180,000 ถึงเกือบ 200,000 เนาะ ตรงนั้นปกติจะได้มากกว่านั้นนะ แต่วันนี้ผม drop อัตรา drop มันน้อยมาก ไม่รู้ทำไม โอเค เรามาขายกันครับ เงินอยู่ที่ตีไปสัก 4,200,000 แล้วกันนะครับ โอเค โยนเลย ปึ้ง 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 <laughs> โอเค โยนไปครับ 18,000 20,000 ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง แล้วก็เซตแต่งนะครับ ที่มันค่อนข้างที่จะได้เงินหน่อยเนาะ โอเค หมดแล้วนะครับ เราได้มาประมาณ 280,000 นะครับ โดยประมาณเนาะ เพราะเงินเดิมผมตีไป 404,000 เอ้ย ไม่ใช่ 400,000 4,200,000 นะครับ ตอนนี้มี 4,480,000 ก็ได้มัน 280,000 30 รอบ ตกรอบละเกือบหมื่น รอบละหมื่นแหละผมว่า เพราะยางเนี่ยผม ยางพวกนี้มันขายได้เส้นละ 20,000 ถ้าเพื่อนๆเก็บอัญมณีไปขายด้วยผมว่า 30 รอบก็ได้มัน 300,000 เกือบ 400,000 นะครับ ตกรอบละหมื่นนะวิ่งเพลินๆนะครับ และมีโอกาสได้มากกว่านี้ด้วย หรือโอกาสได้น้อยกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนั่นแหละนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมมีเวลาว่างในการที่จะมานั่งอัดคลิปอะไรแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆชมนะครับ ไม่รู้ว่ามีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม คลิปอาจจะมาน้อยนะแต่ว่ามันก็มาเรื่อยๆนะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากมายนะครับสำหรับเกม Raycity เนาะไปติดเกมอื่นอยู่ด้วยเนาะ โอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับผมถ้าใครอยากมาวิ่งตามก็จัดไปเลยนะครับหรือว่ามีใครที่รู้ จุดที่มันดีกว่านี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับบอกเพื่อนๆ ทุกคนได้นะครับคือมันเป็นจุดที่แบบ มาวิ่งคนเดียวก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นต้องวิ่ง4คนเหมือนกับ30วิที่ไปวิ่งกันด้านบนนำซานข้างบนนู้นนะเนาะเนี่ยบนนู้นนะเอา โอเคช่างมัน <laughs> สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บึ้น
レムが見ているスバルくんのこと、スバルくんがどれだけ知っているんですか。英雄なんです。わからなかった世界で助けに来てくれたこと、でも姉様を逃がすために魔獣に立ち向かっていってくれたこと、一番欲しかった言葉を一番言って欲しかった時に一番言って欲しかった人が言ってくれたこと。